กันต่อนะคะ เรื่องที่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งลาออกจากที่ทำงานเก่าเพื่อมาสอบครูและสอบติดด้วยนะ
จำได้
ชื่อเป็นอันดับหนึ่ง
แต่
ชื่อหาย
อืม
ชื่อหายแล้วมีชื่อคนอื่นมาแทนที่อะค่ะ มาวันนี้ต้องมีคำตอบนะคะ และมีการเยียวยา เห็นบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยรู้เรื่องแล้วนะคะและเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ครับ
เดี๋ยวจะให้เป็นครูอัตราจ้าง ในโรงเรียนใกล้บ้าน
อืม
โอเคไหมอะแบบเนี้ยตามเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ นักข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปนะคะ ไปที่เนี่ยแหละค่ะ บ้านหนองติมเลยนะคะ อยู่ที่ทับราชตาพยาที่จังหวัดสระแก้วค่ะ
อืม
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณเบญญาภา สาวที่สอบติด พนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอนได้ที่หนึ่งแล้วชื่อก็หายไปไหนก็ไม่รู้
อืม
ไปถามความคืบหน้ากับญาติค่ะว่าเรื่องนี้จะยังไง หลังจากที่ปปชสระแก้วเนี่ยเข้าไปสอบสวนความไม่โปร่งใสเคสนี้แล้วนะคะ และสพมสระแก้วก็ยอมรับว่าเอ๊ะมันเกิดจากการผิดพลาดในกระบวนการสอบคัดเลือก มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้ว ญาติเองก็ยอมรับว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลเลย ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดคือกลัวคุณเบญญาภาเนี่ยจะคิดสั้นเพราะเขามีความหวังกับเรื่องนี้มากๆเลย
อืม
ก็เก็บข้าวเก็บของลาออกจากที่ทำงานเก่าจะกลับมาอยู่บ้านแล้วอะและต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ตอนนี้นะสาวก็พาไปดูแลอยู่นะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เห็นบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถึงจะกลับไปที่บ้านหลังนี้นะคะอ่ะว่ากันไป ในขณะเดียวกันค่ะ ผู้ใหญ่บ้านไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน คือผู้ใหญ่นพดลเพชรโกมลคนนี้ค่ะเขามีศักดิ์เป็นอานะเขาบอกว่าชีวิตของคุณเบญญาภาเนี่ยเอาจริงๆ
ครับ
ทุกคนเป็นห่วงน่าสงสาร พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วน้าเขารักน้าเขาเลี้ยงดูกันมา แล้วโดยปกติก็จะอยู่กับคุณยาย คุณยายแกก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
อืม
พอรู้ว่าสอบได้อาจจะได้กลับมาอยู่บ้าน จะได้มาดูแลคุณยายตามที่ตั้งใจไว้ ทุกคนดีใจกัน ไปแสดงความยินดีกัน แต่ดูดิมันไม่น่าเชื่อไหม จู่ๆชื่อหายอ่ะ แล้วน้องคนนี้เขาก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเคว้งคว้าง แล้วกลับบ้านมาก็ไม่มีงานทำแล้วเพราะว่าลาออกจากที่ทำงานเก่ามา
อืม
ญาติเขาก็เลยเป็นห่วงกัน ก็อย่างที่น้าสาวเขาบอกนั่นแหละกลัวว่าเด็กจะคิดสั้น ก่อนจะประกาศผลสอบ ทุกคนก็บอกว่าเออทำเต็มที่นะทำเต็มที่นะ แต่พอทำเต็มที่แล้วเฮ้ยมันไปผิดพลาดตรงไหนอะ กระทรวงศึกษาธิการมีความรู้ที่สุดแล้วทำไมถึงมีข้อผิดพลาดแบบนี้ขึ้นได้
อืม
พนักงานแต่ละคนหรือข้าราชการแต่ละคนที่เขาทำการสอบครั้งนี้ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีคุณวุฒิมากนี่ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะลองฟังดูค่ะ
ขออย่าให้มีเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายปะอย่าอย่าให้มีเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกเนื่องจากเมื่อผิดพลาดแล้วมันไม่ได้เป็นคนเดียวเป็นกระทบกับเด็กแล้วก็ทุกอย่างลำบากกันหมดครับตั้งใจปณิธานตนว่าจะเป็นครูจึงไปรับจ้างสอนที่นู่นแล้ว
อืม
กลับมาดูยายยายก็ป่วยก็อยากกลับบ้านก็มานั่งดูหนังสือจนข้ามวันข้ามคืนพอสอบได้ลำดับที่หนึ่งแล้วมันหายไปอย่างเงี้ย
อืม
ความดีใจก็เปี่ยมล้นมาเต็มร้อยแล้ว
ครับ
ญาติพี่น้องอย่างชนบทอย่างผมนี่ก็ ใครก็ต้องไปนะครับถ้ารู้ว่าหลานได้ที่หนึ่งนี่
อืม
วิ่งไปหมดนะครับพากันไปแสดงความดีใจอีกสองวัน มันหายเลยอย่างนี้มันก็ทำมันก็เนาะเดี๋ยวจะให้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 ผมคนโตคิดผมยัง ผมยังคำว่าอย่างนี้มันมันไม่น่าจะเกิดอีกหรอกครับต่อไป
อืม
ผู้ใหญ่ก็พูดไม่ค่อยถนัดปากเท่าไหร่นะแต่คนเขาก็มองได้ทั้งประเทศว่าอย่างนี้มันไม่โปร่งใสหรือเปล่า
อืม ถูก มันต้องมีคำตอบที่ชัดเจนน่ะ
อืม
คุณนพดลบอกด้วยนะคะ หลังจากเข้าไปพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ท่านปริญญาโพธิสัตว์แล้ว ก็มีความหวังเหมือนกันนะ เพราะท่านผู้ว่าเองเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาสั่งการให้สพมสระแก้วแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยียวยาเรื่องนี้ด่วนเลย จะได้หาข้อสรุปนะคะ ไม่อยากให้ คนที่สอบติดเสียโอกาสกันนะแล้วก็ขอโทษมากับญาติๆทุกๆคนด้วยนะคะ ญาติก็เลยเสนอไปให้สพมสระแก้วเนี่ย รับแล้วก็จ้างผู้เสียหายเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนทัพราชวิทยา อยู่ที่อำเภอตาพระยาก็เป็นอีกโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งแต่ว่าอยู่ใกล้บ้านไงเพราะว่าที่โรงเรียนเนี้ยเขาไม่มีครูสอนวิทยาศาสตร์เขาขาดแคลนครูอยู่ คือหลานจะได้ทำงานไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากเนี้ยจะไปสอบใหม่ก็ค่อยว่ากัน
อืม
สพมสระแก้วเขาก็รับดำเนินการทันทีนะคะ เห็นบอกว่า หลานสาวของคุณนพดลเนี่ยนะคะ ครูคนนี้ค่ะก็จะมารายงานตัวที่โรงเรียนในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ ก็กลายเป็นครูอัตราจ้างอีกโรงเรียนหนึ่ง
คือสรุปว่า ให้ไปสอบใหม่
อ่ะไอไอตรงนั้นไปสอบใหม่
เอาอย่างนั้นดีกว่า สรุปคมๆคือให้ไปสอบใหม่เออไอเหตุการณ์เนี้ยแล้วก็แล้วกันอย่างนั้นเหรอแล้วตกลงมีคนรับผิดชอบไหมเหตุการณ์เนี้ยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
อ่า ก็นั่นน่ะสิ ถูก
เออแล้วถ้าถามถ้าถามในมุมของผู้เสียหายมั่งน้องผิดอะไรครับ
ค่ะ อ๋อ
น้องผิดอะไรครับอยู่ๆชื่อหายและกลายเป็นไม่ได้บรรจุแล้วต้องไปเป็นครูอัตราจ้าง
อืม
อันนี้คือการเยียวยาเหรอฮะแล้วตกลงความคืบหน้าความโปร่งใสความชัดเจนหลังจากนี้ก็คือไม่มีใช่ไหมครับว่าตกลงเอาไอ้ชื่อนั้นโผล่มาได้ยังไง
อืม ใช่ คือจริงๆชื่อนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการยืนยันออกมานะคะ
อ่า
ว่าเอ๊ะเป็นการไปสอบเองไม่ได้เป็นเด็กเส้นแต่มันก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะให้สิ้นสงสัยอะ
อืม อืม
แล้วจู่ๆชื่อหายไปได้ยังไง มันจะเรียกความเชื่อมั่นต่อไปในอนาคตได้ยังไงว่าอ้าว ถ้าฉันไปสอบแล้วชื่อฉันจะไม่หายเหรอ
เออ
ล่องหนเฉย
มันน่าน้อยใจเนาะคือเห็นเขาไม่มีคุณพ่อคุณแม่หรือไงครับเลยมาทำอย่างนี้ครับเออเพราะมันไม่มีคำชี้แจงอะไรที่ชัดเจนออกมาจากสพมสระแก้วนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
เออ